เดี๋ยวมาถัก เคสเคสเคสยาหอม ยาหอมหงไทย จะใช้ห้าพายนะคะ ใช้สีเขียวอ่อน เข็ม เข็มนี่จะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า หรือว่าจะใช้ หนึ่งจุดหก ก็ได้ เข็ม ของครูก็จะเป็นเข็มยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อนี้นะคะ จะใช้ยี่ห้อนี้ มัน ครูชอบทำแบบนี้มากกว่า ชอบใช้แบบนี้นะคะ มันนิ่มดี เดี๋ยวพันนิ้วนะคะ อันนี้แบบนี้ยังไม่เคยถักนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะถักได้ไหม ควักมานะ ถักโซ่ขึ้นสาม ถัก F นะคะ ถัก F ใน ในห่วงนะ ถัก F ในห่วงไป สิบแปด หลักนะคะ สิบแปด นะ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ดึงนะ ดึงหางด้าย ดึงให้ตรงนี้มันชิดนะคะ ชิดกันนะ ปักไปที่ตรงหลัก F แรกนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็เอาหางด้ายวางไว้บนเข็มนะคะ เพื่อที่เราจะได้ถักทับเนาะ แล้วก็ควักไหมผ่าน ก็คือจบแบบนี้นะคะ จบนะ ถักโซ่ขึ้นสาม เพื่อที่จะเริ่มแถวที่สองนะคะ ถัก F นะ ปักลงตรงนี้นะคะ ตรงจุดที่เราขึ้นโซ่เมื่อกี้ นี้นะ แล้วก็หลักถัดมานะคะ ถัก F อันนี้เราจะลงสองหลักในจุดเดียวกัน สองหลักลงในจุดเดียวกัน เราจะถักลงสอง สอง สองเนี่ยมาให้รอบเลยนะคะ อันนี้ก็ พอละ ตัดออก พอเราถักมาครบแล้วคราวนี้ตรงนี้มันยังจะมีช่องห่างเนาะ เราถัก F อีกหนึ่งหลัก ไปปักตรงที่เรามองเห็นว่ามันห่าง แล้วก็ถัก F แบบนี้เป็นหนึ่งหลักนะ แล้วก็ไปจบที่ตรงนี้นะคะ ตรง F แรก จบเรียบร้อย ถักโซ่ขึ้นสาม คราวนี้ พอมันวางแล้วมันก็จะพอดีและพอดีกับตัวขนาด ขนาดขวดนะกระปุก แล้วเราก็จะถักให้มันเป็นทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอกละ เดี๋ยวนี้จบใหม่ จบแค่เส้นเดียวตรงนี้ เส้นเดียว เส้นเดียวข้างหลัง C นะคะ C ควักผ่านปุ๊บ พออย่างนี้ขึ้นโซ่สาม อ่ะ แบบนี้น่าจะ น่าจะดูเนียนกว่า พอโซ่สามคราวนี้เราจะถักให้มันเป็นทรงกระบอกใช่ไหม เราก็จะถักหนึ่งต่อหนึ่ง เดี๋ยวตรงเนี้ย ตรงนี้น้องมัน มันจะดูห่าง เดี๋ยวถัก F ลงไปหนึ่งหลัก แล้วถัดมาก็จะถักที่ คือเราจะปักเข็มไปที่ คือเรา เรา เราจะมองเห็นเป็นรูปเปียแบบนี้ใช่ไหม เราปักไปที่เส้น เส้นหลัง เส้นหลังหรือว่าเส้นเดียวอ่ะ เส้นเดียวตรงนี้นะคะ เส้นนี้ตรงนี้ปล่อย มันจะได้เป็นขอบ นี่นะ ถักหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ถักหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ถักไปให้รอบเลยนะคะ มาสุดท้าย มาแหละ ตอนจบ จบแถว ไปปักตรงนี้นะคะ โซ่ตรงนี้ ไม่ได้ตรงโซ่เขาเรียกตรงหัว เอฟ ปักทะลุไปสองเส้นเลยนะ เรา เรา เราจะเห็นสองเส้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ปักทะลุไปเลยนะ แล้วเราก็ควักมานะคะ ควักมานี่จบแถวนะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นสาม ถักโซ่ขึ้นสาม แล้วคราวนี้เราก็จะถักเป็นแถวที่ ก็คือจะนับแถวทรง ตอนที่มันเป็นทรงกระบอกเนี่ย ครูจะนับเป็นแถวที่หนึ่งนะ อันนี้คือไม่เกี่ยวแล้วนะ เราจะได้ไม่ต้องสับสนนะคะ ไม่เกี่ยวแล้ว เราจะนับอันนี้เป็นแถวที่หนึ่ง แล้วก็ปักลงตรง ตรงเดิมนะคะ ตรงที่ตรงนี้เห็น เห็นมีที่ให้ปักอยู่นะ ตรงนี้ นี่เป็น F หลักที่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ถักให้รอบเหมือนเดิม เราก็จะถักแบบนี้ให้ได้ตามขนาดความสูงของตัวกระปุกเนาะ กระปุก กระปุกยาหอมนะคะ ความสูงให้เท่ากันเลย จะกี่แถวไม่รู้เพราะว่าครูยังไม่เคยถักนะคะ ยังไม่เคยถักเลย ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องใช้ความสูงเท่าไหร่ กี่แถว เดี๋ยวเราถักไปแล้วเราก็ หรือไม่ก็ดูคลิปของครูให้จบก่อนก็ได้นะ ค่อยทำตามนะคะ เพราะว่าคลิปอะมันสามารถดูซ้ำกี่รอบก็ได้เนาะ แต่ว่าครูยังไม่เคยถัก อันนี้ก็จินตนาการอีกแล้ว คราวนี้อยากได้ อยากได้เป็น เป็นมือเป็นเท้าน้องอะ่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะคะ ก็จะทำแถวนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองเอากระปุกมา ปึ๊บ ก็จะใส่ไปแบบนี้นะ ระยะ ระยะเท้า จะทำเป็นสี่ สี่เท้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณเนี้ย ทำประมาณเนี้ยแบบน่ารักน่ารักอะ่ะ ก็คือเดี๋ยวเราทำแถวนี้ หนึ่งแถว ทำยังไงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราถัก ตรงนี้ละกัน ตรงนี้นะ เอาเส้นเดียวนะคะ เส้นเดียว เราจะไม่ควักเส้นข้างในด้วยนะ เวลาที่เรา เรามองเห็นมันเป็นเนี้ยเนี่ย เป็นเปียแบบเนี้ย เราทิ่มเข็มแค่เส้นด้านนอก เส้นเดียว ข้างในก็ปล่อยไม่ต้องทิ่มทะลุออกไปอะค่ะ ลองดูนะ อ่ะ เราก็จะถัก หนึ่ง อันนี้ถักใน ในช่องเดียวกันนะ สอง สาม สี่ พอไหม อีกอันหนึ่ง ห้า แล้วก็มาดูเนี่ยหลักแรกมันเป็นตรงนี้นะ หลักแรกเราก็ปักไป ปึ๊บ แล้วก็ไปเอาห่วง รวบเข้ามา ได้แล้ว ได้แล้วมือน้อง แล้ว ถัก F ถัก F ตรงติดกันเลยนะ ไม่ต้องเว้นนะ อันนี้ควัก พอเราควักเข้ามาใช่ไหม เรา เราไม่ต้องถักโซ่นะ พอเราควักมามันก็จะเป็นแนวนี้นะคะ ควักมาปุ๊บพันหัวเข็มเลย ถักพอหนึ่งคอเลย แล้วก็ปักลง แล้วก็ถัก F เนี่ยมันก็จะเป็นตุ่ม เป็นตุ่มนะ เดี๋ยวถักไปอ่ะ หลักที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่าระยะมันเท่าไหร่ สอง อันนี้ถักปกตินะ ก็คือทิ่มทะลุไปปกตินะ ปกตินะคะ ทะลุไปเลย ทะลุในที่นี้หมายถึงว่าทะลุผ่านสองเส้นไปเลย เดี๋ยวนะ สอง สี่ หก เอาแค่หกเนาะ เว้นระยะแค่หกพอไหม ถ้าไม่รู้เดี๋ยว เดี๋ยวครูวัดให้ แล้วเราก็ค่อยมาทำตามคลิปครูเนาะ หก เว้นได้เจ็ด แปด เอาไปแปดหลักแล้วกันนะคะ แปดหลักนะ คนดูยังหงุดหงิดนะคะ เพราะว่าครูไม่มีเวลาถักงานตัวอย่างก่อน ไม่มีเวลาจริงๆนะ ไม่มีเวลาถักงานตัวอย่างก็ เนี่ยแหละ สวยไม่สวยได้ไม่ได้ดีไม่ดีก็คือมาอยู่ในคลิปนี้เลย มาแก้เอาตรงนี้เลยนะคะ เว้นระยะนะ เว้นระยะขาน้องนะคะ มือน้องนะ สอง สี่ หก แปด ถัก F ปกติเนี่ยแปดหลักนะคะ จุดที่เก้าเนี่ย หลักที่เก้าเนี่ย เราจะถัก ถักแบบนี้ ถัก F นะ พันหัวเข็มนะคะ ปักเส้นเดียว เส้นนอกนะ เส้นนอก ถัก F ไปห้าหลักนะคะ ในจุดเดียวกัน คือครูทำงานแบบ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ทำงาน หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นแล้วเวลามันก็ไม่ค่อยมี แต่อยากทำอยากสอนนะคะ เพราะว่า คิดว่ามีคนที่ อยากทำเป็น อยากถักเป็น อยากมีรายได้นะคะ ก็เลย สอนด้วยนะคะ สอนด้วยจะดีกว่า ห้าหลักนะคะ ถัก F ห้าหลักลงในจุดเดียวกัน ทำเหมือนกัน แล้วก็ถอดเข็มมานะ ตรงหลักแรกนะคะ เราจะมองเห็นนะ หลักแรกคือหลักนี้ เราก็ปักเข็มลงไป ที่ตรงหลักแรกนะ แล้วก็ควักห่วงเข้ามานะคะ รวบ นี่ได้ขาน้อง มือน้อง แล้วก็เนี่ยพอเรารวบมาเราไม่ต้องถักโซ่นะ เราก็พันหัวเข็มถัก F ไปเลย ถัก F ไปจนถึงนู่นเลย นี่มาจบตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราถัก F ไปเรื่อยๆเลยนะ มาจบแล้ว คราวนี้ตอนแรกครูลืมใช่ไหม ครูลืมบอกว่า เอ๊ะ ถักไปเท่าไหร่นะ เราถึงจะไปทำเท้าน้อง คราวนี้เดี๋ยวครูนับให้นะคะ ว่าเราถักเริ่มแถวเนี่ย สอง สี่ หก แปด แปด นะ ก็คือแปดหลัก แล้วก็ทำเท้าน้อง แล้วก็เว้นมา แปดหลัก อ่ะ ไม่ได้เว้น เขาเรียกถักมาแปดหลัก แล้วก็มาทำเท้าน้องนะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นตุ่มเล็กๆ น่ารักน่ารักนะ อันนี้จบแล้วก็มาปักตรงนี้นะคะ เนี่ยที่มันเป็นหลัก F แล้วก็ปักไปด้านบนทะลุไปเลย แล้วก็ควักมา C จบแบบนี้ เสร็จแล้วก็ถักโซ่ขึ้นสาม ก็ทำแถวถัดไป ก็ทำเหมือนเดิมนะ แต่แถวเนี้ยเราก็จะถัก ไป F ทั้งหมดเลย เว้นระยะนะคะ เว้นระยะเท้าหน้ากับเท้าหลัง เพราะว่าเราทำสี่ตุ่มเนาะ สี่เท้าเราก็จะเว้นระยะนะคะ ใครดูคลิปครูอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะคะ เพราะว่าอย่างที่ครูบอกนะ ครูทำ ครูไม่ได้ทำงานตัวอย่างไว้นะคะ อันนี้พอมาถึงตุ่มตรงนี้ทำยังไง มาถึงตุ่มนะ ตรงนี้มันก็จะมีหลักให้เราปักอยู่นะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ปักลงไปเลยนะ ก็จะเป็นหนึ่งหลักนะคะ ปักได้แค่หนึ่งหลักนะ แล้วก็มาถัดมาตรงนี้เลย เนี่ยมันก็จะเต็มปกตินะคะ ตรงนี้เขาก็จะโผล่มา แบบนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรา อยากรู้ว่าเราถักแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง อันนี้แถว แถวที่สามนะ เป็นแถวที่สามใช่ไหมคะ แถวที่สองเนี่ยเราทำเท้าน้อง แถวที่สามอ่ะ เดี๋ยวครูจะลองเอากระปุกยาหอมมาใส่ดูว่ามันได้ความสูงเท่าไหร่แล้ว แล้วครูก็จะเว้นระยะเท้าที่เท้าหน้าเท้าหลังเว้นระยะอีกนะคะ อ่ะ เรามาใส่ดูซิ ก็อย่างนี้แหละ อ่ะ มันจะได้ประมาณนี้แหละ แสดงว่าถ้าได้ประมาณเนี้ย แถวถัดไปเราก็จะทำได้อีกเท้าหนึ่งเลย ก็คือเว้นนะคะ เว้น พอเท้า พอมาทำตรงนี้ก็ ก็จะเหมือนกันนะ เราก็จะต้อง นับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็มาทำจุดที่เก้า แถวนี้นะคะ แล้วก็ถักให้มันได้ความสูงประมาณนี้เลย น่าจะได้ประมาณอันนี้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น่าจะได้ประมาณหกแถวนะคะ หกแถวนะ เดี๋ยวเราไปต่อคลิปสองนะคะ